มาค่ะแล้วก็จะมาดูสินค้าจริงกันเลยนะคะ MU นะคะ MU 5501นะคะเนาะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 62 นะคะเนาะจดทะเบียนใช้งานปี 62 นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นสภาพเดิมๆจ้ะสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะหลังคาแตกนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าเราเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะคะเบาะหนังก็สิมีห้อยขาจักน้อย อันนี้ก็จะเก็บงานให้ใหม่นะคะ ตรวจเช็ครอบคันนะคะ ลูกค้าตรวจเช็ครอบคันนะคะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 62 นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนใช้งานปี 62จ้ะ MU 5501 นะคะ ราคาเบาๆนะคะ 595,000 บาทนะคะ ดาวได้ด้วยนะคะ ดาวได้จ้ะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษพร้อมค่ะคันนี้ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ เปิดฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ รับรถ0บาทกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ รับรถ0บาทนะคะคูโบต้า MU 5501 นะคะ ลูกค้า สภาพเครื่องยนต์ปกตินะคะ สีเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะยางหน้าเราจะเปลี่ยนให้ใหม่ 2 เส้นนะคะ ลูกค้าฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีบริการขนส่งฟรีอีกนะคะ 400 กิโลเมตรแรกนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถนะคะ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่คือสภาพด้านหลังนะคะ ตรงไหนไม่สวยนะคะ แตกหักพังนะคะ มีการแปลงมานะคะ ตัวนี้ทางร้านรับผิดชอบเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะคะ ตรวจเช็คนะคะ ระบบไฟรั่วซึมนะคะ รอบคันนะคะ ซีลเกียร์คลัตช์นะคะยางนะคะ เราเช็คให้นะคะ อะไรเรานะคะที่ตรวจเช็คให้เป็นอะไรแท้จากศูนย์เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ใช้รถแบบสบายใจได้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกรอบนะคะ ก็อยู่กันที่ 595,000 บาทนะคะ ดาวที่ 0 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่ารับรถ0บาทได้เลยจ้า สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ 0981255301 นะคะ 0942640798 0858529515 และอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ 0979691438 นะคะ